ความเดิมตอนที่แล้ว
ที่เหลือแล้วล่ะที่เหลือ
กลัวว่ะกลัว กูไอ้กูสิ
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
ไม่จบไม่เรียกว่าแก๊งเราเว้ย
ขยับและหยุด
ขยับและหยุด
อุ้ยอะไร
คืออะไร
ตายหมู
เรารอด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 
คนเดียว
ไอ้ ขยับแล้วหยุด
มัน squid game หรือเปล่า
ใช่ที่ game
ตอนมันหลับไม่เดี๋ยว
อ๋อตอนที่มันตาห้างอยู่นิ่งๆ
ใช่ตอนที่มันหลับอ่ะให้อยู่นิ่งๆเนี่ยเนี่ยพอมันเนี่ยเอ๊ะอย่าขยับเอ๊ะอย่า
ผมว่า
ขยับจะโดน
ผมว่าวิธีเนี้ย ก็คือใครหยุดเก่ง <laughs> ไปเหยียบหัวเขาซะ
ฮะ
จะได้เดินคนเดียวไงจะได้เดินคนเดียว
เอา โหทำไงอ่ะผมไม่เข้าใจว่าจังหวะหยุดตรงไหน
เดี๋ยวเราเป็นคนกระโดดเหยียบหัวให้
ไปเหยียบไปท่าน
เนี่ยถ้ามันขึ้นแซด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 แสดงว่ามันนอน
ครับผมแล้วไงต่อ
เดี๋ยวผมค่อยๆขยับค่อยๆขยับให้ดู
เราค่อยๆไปทีละคน
อ๋อ เก็ตแล้วห้ามรู้แล้วห้ามขยับเยอะเกินไป ขยับช้า
ๆอ๋อ
ลองดู
เดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวตื่น
ช้าช้า
พอเห็นทำหน้าตื่นเราต้องรีบหยุด
หยุดหยุด เปลี่ยนสีแล้วเมื่อกี้โอเค อ๋อ
กันนอน
ก็ได้เหรอ
หยุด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 โอเค โอเคหยุดหยุดหยุด หยุดหยุดหยุด
เ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
หยุดหยุดหยุด
เดิน น่ารัก
ยิ่งกว่า AEIOU อยู่ดี
อันนี้โหดกว่า
อันนี้ไม่บอกเลยว่าจะอยู่ตอนไหน
กระดึ๊ดกระดึ๊ดนะทุกคนกระดึ๊ดกระดึ๊ดกระดึ๊ด
มีอีกไหม
เนี่ย
อะไร
เนี่ย
ฟ้าไก่นั่นคืออะไร
น้องว่า
อ้าว
ก็เป็นรองตายแล้ว
ไอ้ท่าน
น่าจะ
กระโดดไม่ได้
น่าจะห้าม
อ๋อต้องกระโดดข้ามมันไหม
ข้ามแหละข้ามก่อน
ข้ามเกี่ยวอะไรกับสีไหมสีเขียวโอ้เดี๋ยวท่าน
โทษที
โอ้
sorry
โดดไม่ได้
มีข้างบน
อ๋อเหยียบได้เหยียบหลังมันได้
เหยียบเด้งใช่ไหม
อ๋อ
โอเคผม เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยว
โอเค
มันมีสีข้างบนด้วย
ไอ้สีข้างบนคืออะไร
อะไรอ่ะ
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 อ๋อ red light green light
อ๋อห้ามเดินโอเคไฟจราจร ต้องรีบผ่านไปก่อนโอเคผ่านไปก่อนผ่านก่อนผ่านเลยเร็วเร็วเร็วโอเค
รอท่านดูมันกระพริบตอนไหน
หยุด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 
หยุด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 
โอ้ยนั่นโอเค
เอ้า
อ้าว
โอเค
เอ้า
ครูก็หยุด
ไม่ได้ขยับนี่
เอ๋
อาจจะต้องขึ้นมาด้านบนขึ้นมาบนบันได ไป
ไป
เหรอ
ก็ได้
ไปได้ไปได้
เอาไปเอาไป
อาจจะต้องรีบขึ้นมาบนบันได
โอเคท่าน go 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 go
ไปไปไป
ดึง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 เครีมาขึ้นมาให้ท่านขึ้นมาขึ้นมานี้ขึ้นมานี้แล้วหยุด
หยุดแล้ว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 
โอเค
แล้วยังไง
รอเปลี่ยนสี
รอมันฟ้า โอเค
มันต้องขึ้นไปบนบันไดจริงด้วย
โอเค go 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 go
ไปโดด
เอ้า
ไปด้วย
ได้ก็โง่เลย
โอเคเราเข้าใจแหละ
ดูเข้าใจกดเข้าไปต่อ
ขึ้นมาขึ้นมาโอเคพอ
ไปเขียวโดดเขียวโดด
รอก่อนดิมันแดงอยู่เดี๋ยวตาย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปไปไป
go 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 go
go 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 go
โอ้โหเดี๋ยวนะ
เราต้องห้ามเด้งใช่ไหมตอนมันแดง
ผมว่าอันตรายเนี่ยรอมันแดง
รอมันแดง
มันแดงจะตายไหม
ค่อยไป
มันชั้นล่างนะ โอเคได้ได้
เขียวปะโอเค
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โอ้เราต่อไปเราเด้งได้ใช่ไหมโอเค
คือถ้าไปผมเด้งตลอดผมกลัวจะตาย
ไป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 เลยยาวไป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 เลยขวายาวขวาสุดขวาสุดขวาสุด ดันดันหยุดด้วยหยุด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 
หยุด
ไปไปไปขวา
ดันดัน
ดันไป
อุ้ยเสียวว่ะเสียวว่ะ
ดัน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 เข้าไปดันเข้าไปช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เอ้า
หยุดกันหยุดกัน
ไว้
โอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันลุ้นจัง
เดี๋ยวจริง
เอาไป
ดันดันดันขวา
ไปไปไป
หยุดหยุดหยุดกระโดดกระโดด
ต้องมีไม่พอพอ
ต้องไป
ที่ไม่ได้ขวาก่อนขวาก่อนสุดก่อนดันไปก่อนนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แล้ว
ม่วงคุณครูมานี่ หยุดก่อนหยุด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 
แล้วเมื่อกี้ยืนเหม่อทำไมไม่ดันอุ้ย
ครูก็ยืนดูได้ที
นิดเดียวพอนะดันนิดเดียวพอ
โอเคโอเค
ไปดัน
คุณดันดันดัน
โอเคพอพอโอเคโดด
พอไหม
ขึ้นได้ครับผม
โดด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 
โอเคหาขึ้นไป โอเคเอาขึ้นไปผมนะโอเค
มันต้องเอาเดี๋ยวนะรอก่อนรอก่อน เดี๋ยวเอาไอ้หนึ่งอะลงมาล่าง
หนึ่งลงไป
ใช่
ใช่ใช่ใช่ดันลงมาไปคน
แล้วอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเอาไปเลยดันดันดัน
กูลงก่อนกูลงกูลงกูลง
โอเคโอเค
ท่าน อีกดันลงมาให้ได้โอเคสวย
รีบไปรีบไปรีบไปเร็ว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 
โอเค
คุณครูงงสีใช่ไหมยืนเหม่อบ่อย
ผมยังยืนตันอยู่เลยว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงต่อ
กูแค่ดูท่าทีเยอะ
ไปเอาไว้
ผี
ผี
ต้องมีคนจ้องต้องมีคนจ้องต้องมีคนจ้อง
แบบมาริโอ
โอเคเดี๋ยว
ให้หนึ่งคนจ้อง
เอาคนที่อยู่สุดอะขวาสุดจ้อง
เอาเลยผม
พยายามไปขวา
จ้องผมจ้องให้แล้ว
ไม่เป็นไรคุณครูมาคุณครูมามีคนจ้องแล้ว
มาเลยมาเลยผมจ้องอยู่
โอเคโอเคโอเค เออ
ทีนี้
ครูจ้องอยู่
กระโดดเตะใช่ไหมเนี่ย
คนอื่นไปคนอื่นไป
มันต้องกระโดดเป็นจังหวะทันแบบนี้
ครูต้องมาใกล้ๆหน่อย
ครูมาใกล้หน่อย
มาใกล้โอเค
ได้
ไป
ไป
ได้พยายามจ้องอยู่ยังไงต่อ
เดี๋ยวเราไปทางนั้นไม่ได้อะ
ให้ผีเดินให้ผีเดิน
อ๋อให้ผีเดินมาบ้าง
โอเค
เราหัน
โอ้อย่าจ้องอย่าจ้องอย่าจ้องหันไป
หยุดอ่ะโอเค
โอ้
ต้องให้ผีเดินด้วยเหรอวะ
อย่าจ้อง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 
เอ๊ะโอเค
อ่ะอย่าจ้อง
อย่าเพิ่งจ้องอย่าไปจ้องอย่าจ้องอย่าจ้อง
โอเค
โอเคต้องแล้วโอเคต้องแล้วต้องแล้ว
จ้องคนเดียวพอผมว่าไม่ต้อง เอาคนจ้องคนหนึ่งเลยก็ได้ผมว่า
ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย
ไอ้มาริโอไอ้ได้ไงพอ
เอางี้ทุกคนเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดเดี๋ยวเราจะเป็นคนจ้องกับไม่จ้องให้เอง
โอเค
โอเคครับผม
โอเคมา
อ้าว ตายหมู่
จ้องแล้วแต่ว่าต้องจ้องสองคนขึ้นไป
โอเค
อ๋อตรงนั้นต้องจ้องสองคนขึ้นไป
ลอง test ไหมลอง test ดูกี่คนกันแน่
ลอง test ลอง test นะเราหันไม่จ้องนะ
ยังไม่หันผมหันไปแล้ว
ไม่หันไม่หัน
ได้
คนเดียวเลย
ได้ไง
อ๋อตอนที่จะจ้องอ่ะต้องเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองผมคุณกิฟต์กับเกสอ่ะหันขวาและหันซ้ายเลยนะ
โอเค
1 2 3อ่ะ
สาม
กินต้องสามสามได้โอเคสองไม่น่าได้
ไม่เนี่ย
ไม่
เรามองอยู่คนเดียว
ไม่ถึงตอนมันขยับแล้วสิตอนมันขยับอ่ะ
แบบมันต้องการ3คนขึ้นไป
ใช่
โอ้โหโอเคมาใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่ได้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 
ไปต่อ
กลับไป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 
ใช้5คน เออไม่6คน
กลับไปกลับไป
ให้ newzkung เดินให้ newzkung เดินลงเฮ้ยคุณครูอย่าเดินลงสิให้ newzkung เดินลงเอง
อ๋อ
ต่อตัว
ก็ต่อ newzkung อยู่นี่ไง
โอเคโอเค
เห็นไหมมันลอย newzkung เดินลงเองได้ไง
ไปกันหมดเลยไปหมดไปหมดเลย
เหยียบหัวเดี๋ยวเหยียบหัว
ขอคนไม่หันมา
สอนได้สอนได้ป่ะอ๋อ
หันมาแล้วหันมาแล้ว
ไม่มาถึงนี่เหยียบหัวแล้วก็เดิน
โอเคแล้วไปขวาหันขวา
โอเคอ่ะเจ็บ
มันต้องค่อยๆโอเค
เฮ้ย
ข้างหน้า
ไออันนี้
ท่อมาริโอ
มันอะไรเนี่ย
โอเคไม่ต้องโดนนะผมว่า
น่าจะต้องห้ามโดนใช่
ไปทีละคนไหม
ไปเลยผม
ทีละคน
เดี๋ยว
คนที่ไปแล้วก็จ้องเอาไว้
มีคนจ้อง
คนที่ไปแล้วจ้องคนที่ไปจ้องคนที่ไปจ้อง
คนที่ไปก็จ้องไว้
ไปเลยก็ได้ผมว่าไม่น่ายาก
เลย
ไม่ยาก
เฮ้ยโอเค
มันน่าจะผุดแล้วมันน่าจะผุดแล้ว ไม่ต้องห่วงโคเขาจ้องให้อยู่
ทำไม
ไม่ต้องจ้องแล้วครูเตรียมโดดเตรียมโดด
โอเค
ทำไมคนจากท่อเหมือนคุณครูนะโอเค
ไม่ต้องจ้อง
เราต้อง
หันหลังหันหลัง
เยอะ
ไป
ได้
มีกุญแจข้างใน
เอ๊ะยังไง
ผีกุญแจ
ผีหยิบกุญแจให้
ได้เหรอได้เหรอ
ได้น่าจะได้
ใช่ใช่
อุ้มชีพเอาผมด้วยว่าจะตายย้ายไปแล้ว
บอกหมดแล้ว
อ๋อเรารู้แล้วเราต้องให้ผีลงข้างล่างทุกคนลงมาข้างล่างก่อนทุกคนลงมาข้างล่างก่อนทุกคนลงมาข้างล่างก่อน
ผมไม่รู้เผื่อก่อนเผื่อ
ไปด้านขวา
เนี่ยได้เนี่ยได้
นี่ไงมันเอากุญแจให้แล้ว
โอเคผมหัน
โอ้
ลงมาล่างคนหนึ่ง
คนที่อยู่ข้างล่าง
คุณครูอ่ะคุณครูได้อ่ะโดนกุญแจ
ใคร
โดดมาอันนั่นแหละ
ไว้ผม
ฝากคนขวาสุดอยู่มองโอเคมองซ้ายไว้นะ
มองไว้มองอยู่เกตมองอยู่เกตมองอยู่เกตมองอยู่
แล้วก็กุญแจไปขาย
ใช่ไหม
งั้นถอยได้
คนสุดท้าย
ถอยไป
ถอย
โอเคผม
อ่ะเรามองอยู่เรามอง
โอเค
คืออย่าเพิ่งโอเคโอเคอ่ะไป
โอเคไปเลย
โอเค
อ๋อ
advance
คนจะผี
ตอนหลังถ้าหากว่าเหลือคนน้อยมันผีก็จะมาฆ่าคน
เราพูดเลยเราไม่เคยเล่นเกมผีเลยด้วย
ว่าอะไร
เกมผีแรก
อะไร
หลอดอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแต่
เดี๋ยวมันคือหลอดกระโดดห้ามกระโดดไปกระโดดได้ตามหลอดเท่านั้น
อ๋อเช็ดเด้อ๋อห้ามอ๋อขยับมันจะโอเค
ขยับ
ห้ามขยับเกินต้องค่อยๆขยับ
ขยับพร้อมกันขยับพร้อมกันแล้วจะตาย
รอเกตถ้ารอเกตโอเคโอ้โห
ไม่
ไอเกต
ยากว่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับเลยอย่าเพิ่งขยับเลยเราว่าเดี๋ยวรอหนอนมาปุ๊บแล้วก็ดึ๊บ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 เลย
มัน
ต้องห่างกันนิดนึงด้วย
มันต้องมีความห่างเนี่ยออกมาให้ทางชาร์จอะ
ปึ๊บ
ดึ๊บเดินเดินที่หนึ่ง
<laughs>
ได้ไหมไม่ได้
หยุดหยุดหยุด
กิน
เอางี้เดินมานี้ก่อนเดินไป
มันไม่ได้ขนาดนั้นนะผมว่ามันมีครึ่งหลอดก็ยังพอได้แต่ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมันกลับไปด้วยกัน
ไปเลยสุดขวาเลยโอเค
ทำไมมันโอเคอยู่ทำฟักเลยนะไม่ผมนะโอเคคนต่อไป
คนต่อไปเป็นทีละคนทีละคน
ไปทีละคนดีกว่าเอาชัวร์
ทีละคนเอาให้แน่เอาให้แน่
สะดุดหนอนอ่ะ
สะดุดหนอน
ว่าไปมันน่าจะพอต่อตัวให้บางคนไปยืนข้างบนได้นะเมื่อกี้
อ๋อจริงด้วยจริงด้วย
เฮ้ยแถบมันเยอะไปแล้วแถบแล้วกันพักก่อนโอเคไม่ต้องรีบ
อย่าเพิ่งหยุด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 
เหลือเฟือเหลือเฟือ
ชาร์จด้วยหยุดชาร์จด้วย
ต่อคน
รอมาโอเค
ขยับไปนิดนึง
มันชาร์จเร็วมันชาร์จเร็วแค่หยุด
ไม่ใช่จะให้ต่อคนไงต่อตัวขึ้นไปข้างบนไง
ใช่ไงเมื่อกี้เนี่ยมันเดี๋ยวต่อไม่ได้อ้าวเจ้าตัว
ไอ้ยา
ผมไม่ได้แล้วผมไม่ได้แล้วเร็วเร็วเร็ว
ชิบหายแล้ว
หยุดก่อนหยุดหยุดให้โซล่า
ขอพักก่อนเดี๋ยว
เหลืองไปซ้ายเหลืองไปซ้ายเหลืองไปซ้ายมันจะขึ้นทำไมต่อข้างบนแล้ววะเกตเลย
โดนล็อกตาย
โอ้ย
โอ้ยเอา
ไกลไป
เดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบนนั่นแหละเนาะทิ้งต้องมีบางคนกระโดดบางคนขึ้นข้างบน
ใช่ใช่ใช่
ใช่น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ sora อย่าเพิ่งรีบตกลงไปนะ sora
หยุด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 
หยุดให้ผมมีหลอดหยุดก่อนหยุดก่อนให้มันมีหลอดเต็มก่อน
โอเค
โอ้
หยุดก่อนหยุดหยุดหยุด หยุดพักก่อน
ผมจะมาตอนนี้โอเค
โอเคโอเคคนต่อไปขึ้นไปข้างบนเลย
ขึ้นข้างบนเลยคุณครูขึ้นไปข้างบน
ไม่ไว้ใจแล้วเนี่ย
เดี๋ยวช้า
ค่อยๆค่อย
ๆโอเค
หยุด
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ไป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  โอเค
เดี๋ยวผมก็จะลงมาข้างล่างก็ไปทีละคน
ต้องมี3คน
ไปโซล่าไปโซล่าไป
เอาเลยเอาเลยสู้
ๆว่าทีละคนน่าจะดีกว่าข้างล่าง
ได้
ข้างล่างค่อยๆไปดีกว่าข้างบนโอเคอยู่
เอางี้ใครไม่เก่งคือบน
สู้กับหนอน
ผมสู้เองก็ได้
ใช่ใช่ใช่
หมดพลัง
ผมเผลอว่าอยู่ข้างบนหัวมันลดเกรดลง
มันเด้งตลอดเลยนะเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ย
โอเคโอเค
โอเคทีนี้ขอ stamina เยอะๆหน่อย
ขอมาขยับเยอะๆ
ขวา
โอ
เค
ขยับเสร็จแล้วใช่ไหม
ไม่มีใครขยับแล้วไป
สู้
ขยับเข้า เห็นแล้วเสียวแทน
กิ๊บลงเลยไหมกิ๊บลงเลยไหม
เดี๋ยวรอพวกเขาไปกัน
อย่า
เก็บ stamina ให้พวกเขาดีกว่า
ไอ้ผมอยู่ข้างบนกัน
โอเค เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันมีเด้ง
ใช่นอน
รอกระโดดรอกระโดด
ก็มันมาฝั่งนี้เลย
รอกลับมาดีกว่ารอกลับมา
ใช่
โอ้โหข้างหน้านี่ข้างหน้านี่โอ้โห
นี่อะไร
ทีละคนแล้วกันทีละคน
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ทีละคนใช่ไหม
เดี๋ยวหยุดหยุดให้
ว่าน่าจะดีกว่า ผมลองกันแล้วนะ
ตอนเด้งเกน่าจะพุ่ง
โอ้โหโอเคทีละคนนะ
โอเค
มาข้างหน้าที่เด้งแล้วก็นั่นแหละ
โอเค
หยุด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 
อยู่ข้างหน้าที่เด้งก่อนนะแล้วค่อยกระโดดมันใช้เยอะมาก
กินเอทเยอะมาก
ใช้เยอะจริง
ทุกคนห้ามขยับเลย
โอเค
เอา
ตอนขยับต้องขยับนิดนึงด้วยขวาด้วยขวาขวาขวา
เฮ้ยลูกไปไหน
ไปขวาได้คุณกิฟต์ไปขวา
เสียว
โอเคหยุด
โอเค
ไปขวา
ขวาเลยนะขวาเลย
โอเคหยุดเยสไปขวา
เอาแล้ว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 
หยุดโอเคที่เหลือแค่มาดันอย่าให้หมดเกต
ก็จะดันลองห้ามให้เกตนั่นด้วยโอเคเราพักดันพัก
เรื่
อยๆเลยท่าน
ใครไม่ดันนะ
ดันดันดันแต่พักตอนครึ่งหนึ่งโอเค
แล้วนะกุญแจ
มันไม่น่าจะแบบว่าเหยียบกุญแจเละนะ
เอ Discord เจ้า
ไอ้คุณครูดันสิคุณครู
ดันอยู่ดันอยู่เนี่ยเราดันอยู่
ใครไม่ดัน
โอเคไปไปไปเลยไปเลย
ดันก็ลง
ได้แล้วนี่
มันจะเหยียบ
ไปเก็บพลังไว้
หยุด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 
โอ้ยพลังน่ากลัวมาก
หยุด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 
เห็นเกินครึ่งแล้วก็หยุดกัน
หยุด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 เรียกไปไหนเกือบไปแล้วท่าน
เกือบไปแล้วเห็นประตูไม่ได้วิ่งแจ้ง
ไม่ต้องรีบ
โอ้ยเกือบ
ตัวร้ายเปิดประตู
ไปเลย
โอเคผมไป
น่าจะได้แล้วน่าจะปลือได้แล้วน่าจะปลือได้แล้ว
ไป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 
โอเค
เกือบวิ่งแก้นเลย
เกือบไม่รอดแล้วเมื่อกี้นี่
ขยับเลยสุดยอดมาก
ปุ๊บเน้นและหยุดจริงๆยังมีต่ออีกลุยอันนี้ช่างประปาหรือเปล่าเนี่ย
หมดหรือยัง
เรโทร game ว่ะ โอ้อะไรวะน่ะอ๋อเป็น ทำไมว่าจะไปไม่รู้กัน
ผมก็ไม่รู้ทำไง
แต่ติดอ่ะ
อ๋อกด spacebar เคาะเลื่อนเปลี่ยนได้ฮะ
ใช่ผมอ๋อคือจะรวมเป็นแถวหนึ่งอ๋อให้ครบ10 ครั้งมาต้องรวมเป็นแถว ผมเดา
ก็ลองดู
ช่วยกันไป
ช่วยกันอย่าอ่ะเนี่ยถูกแล้ว
ต่อไหนดี ต่อนี้แล้วกัน
ต่อไป
ต่อช่องกันตัวเองไงผมว่าช่วยได้
โอเค
นี่ไง
เอางี้ดีกว่าดูแลในส่วนของฝั่งตัวเองอะในช่องเท
ไอคนนั้นคืออะไรนะ
อะไรเธอนั่นคืออะไร
ตรงนี้
ไอ้สีว่าคุณครูเลย
อะไรอ่ะมันทำไมมันเละไปอย่างนั้นเราวะตรงไหนอ่ะ
ผมเอง
นั่นสิ
โอเค
ไอ้นั่นอะไรอีกแล้วเนี่ยโอ้ชิบหายเลย
ผมไม่รู้
อะไรวะเนี่ยเราต่อ
ตาย
ตอนแรกก็มาโอเคมันเริ่ม ไป
ตาย รอดไหมเนี่ย
เดี๋ยว
โอเคเราเริ่มต้องสูงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ตอนนี้มันไม่ คุณจะตายแล้วเนี่ยคุณจะตายแล้ว
พยายาม
คุณจะตายแล้วคุณตายแล้วกู
โอ้เวรกรรมโอเคผมอยากตรงนี้
คุณจะตายแล้ว
โอเคผมมา
เฮ้ยขอไม่ได้แล้ว
ตายแล้ว
โอ้โหไปฝั่งนี้เลย
กูไม่มีทางไปต่อแล้ว
แน่นแน่นมันแน่นมันแน่น
เอานี่
กู แน่นแล้ว
ไม่ตาย
เริ่มเป็นแถวเลย
ไม่ตายแต่คน เนี่ยโอเคลงมา
ได้อยู่ได้อยู่ต่อ
ยังได้เหรอวะเนี่ยไม่น่าเชื่อ ท่านเดียวท่านเดียวท่านเดียวเดียวนั่นแหละเรียบร้อยไปออก
โอ้ได้โอเค
ไม่น่าเชื่อว่ารอด
ได้ยังไง
ไม่เนียนหนูไม่เนียนเกมดี
อ่านได้ไงวะจริงๆ
เก็บคะแนน
มันจะตายไปแต่คนแรกแล้วเนี่ยนับเมื่อกี้
มันไม่
แรก
โอ้ย
อะไรจริงเหรอ
โมงไอ้นั่นไงลูกปินบอล
ลูกเด้งลูกเด้ง
ของใครวะเนี่ย
ไม่รู้ของใครช่วยกันหมดแหละมันก็เหมือนมีหลายคนหลายลูก
ก็แค่เด้ง
ช่วยกันเด้ง
มาใกล้ก็พอไม่ต้องคิดมากหรอก
โขกไป
โขกไปหมดอึ๊บอึ๊บ
โขกไปโขกไป
แค่ตามเกมแล้วน่าจะเขาน่าจะไม่ให้ล่วงเปล่า
ล่วงแล้วโอเคไปเลย
ได้ผม
ยังเหลือลูกอื่น
หมด
ปึ๊บ
เรานิ่ง
เออเด้ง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 
เด้งไม่ไปทางขวาเลยวะ
เด้งไป
ทางนี้บ้างดี
เด้งไป
เด้งไปขวาไปขวาไปขวา
เกส
ขยันมง
ไปขวาไปขวา
ขยันมงขยัน
อะไรลูกท้ายเรียบร้อย
เร็วเร็ว
เข้า
ไปท่านก่อนที่ลูกมันจะหมดด้วย
โอเคดอกไปแล้ว
ไป
เรียบร้อย
มีอะไร
game เล็ก
รถถังอันนี้รถถัง game ยิง
อาจจะ
อวกาศเวเดอร์
จะมีมาก็ได้
อีกแล้วเล่นความเร็ว game เดิมเร็วกว่าเดิมที่หายแล้ว
คนเราจอขายเกินทุกคน
ไม่นะ
คนเอาให้ผ่านทุกคนเอาให้ผ่านตอนนี้เอาให้ผ่าน
จะผ่านได้วะ
ยังไง
จะผ่านยังไงอะ
โอ้ฝั่งเรือนี่ออโต้ลงเลย
ออโต้ขอให้เป็นแค่เส้นเดียวพอได้ว่ะ game มันเส้นเดียวเรื่อย
ๆทำไมมีเส้นเดียว
โอเคอาจจะพอไหว
ๆเออว่ะ
เอาให้ผ่านนะทุกคน
เส้นเดียวจริง
ใครอย่าเลี้ยวนะใครอย่าเลี้ยวนะ
เออมันคนออกไปมันได้เส้นตรงๆง่ายๆเลยว่ะ อิจฉา
ผม
ก็ไอ้ทำไมทำงี้แล้วยิบอยู่ตรงนี้คืออะไร
มาเปลี่ยนแล้ว
อีกทางนึงไม่ทันมันลน
โอ้ย
ผิดทางเลยโอเค
เรียบร้อย
ผมนี่ต่อ
ได้อยู่แก้ไข
ต่อเป็นตึกยาวเลยได้มาต่อฉันทำไม
ต่อผิด ต่อผิด
ของฉันมันแน่นแล้ว
นี่บอกตรงนี้
ชิบหายแล้ว
ลอนยาวลอนยาวโอเค
เฮ้ยทุกคนต้องทำให้ผ่านให้ผ่าน
ฝั่ง game มีหลายลายด้วย
เขาไม่ใช่แบบนั่นนะนี่
คือว่าช่วยดูสีม่วงสีฟ้า
ชิบหายแล้ว
อะไรวะเนี่ยแค่เป็นชูนิ้วกลางอะ
โอ้ย
ตั้งตรงมาก
วัด
แย่แล้ว
จบ
ชีวิตโอ้
ขอฝากตำแหน่งตรงนี้ด้วย
ได้อยู่ท่าน
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
แย่แล้วเราไม่ไหว
ไม่ไหวเหมือนกัน
โอ้โห
ไม่ได้เหมือนกันตาย
ที่ลาก่อยท่าน ท่านเกตได้ยังอ๋อท่านเกตหลุดไปแล้วอ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว
เอาให้ได้
ไม่เล่นด่านนี้ไม่ได้เล่นด่านเล่นไปเลย
โอเคครับผม
โอเค
ฉันกำลังทำอยู่ฉันกำลังทำอยู่
และอี
เอาตามจริง
ใจเย็นๆใจเย็น
เอาตามจริงต่อ
ขออันนี้โอเค
ไม่ต้อง speed ก็ได้มันค่อยๆไปน่าจะดีกว่า
โอเค
ไม่มั่นใจก็ค่อยๆไม่ต้องรีบลง
เพราะว่าถ้ามันวางแล้วมันก็จะได้บล็อกใหม่เลยไง
โอเค
มาเรื่อยๆ
ได้
แปลกอยู่ตรงนั้นไว้โอเคผมจะอย่างนี้
มีสติเอาไว้
สวยท่านแบงค์สวย
สวยท่าน
นี่สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
ตรงนี้ไว้ท่านเอาอย่างนู้นโอเคผมตรงนี้อ่ะ
อีหาย
เข้าด้วยผมก็อยากจะ
เข้าด้วยกัน
ขออีกอันนึงขออีกอันนึง
โอเค ตรงนี้ผมจะเติมเอาเก็บไว้เติมตัวยาวแล้วกัน
เอ้ยได้อยู่นะ
ไปท่านโอเคมันจะเสียบตรงนี้
โอเค ถึงพี่ไม่โปรแต่พี่ก็พอได้อยู่
พอได้ท่านพอได้
มันจะกดรีบวางก็พอค่อยๆปล่อยให้มันวางเองดีกว่า
พังไปแล้วเหลาหนึ่ง
กูอย่ามาทำขวางตรงนี้แน่กู
เอาเลยท่าน
พังอ่ะ
โอเคนะมาโอเคท่าน
แค่ช่องเดียวพอละช่องเดียวพอแล้ว
มันขาดช่องเดียวอยู่ฝั่งนี้
เอาอะไร
กันคุณกิ๊ฟเอาเลย
เอาแล้วไงเอาเลย
ได้โอ้โหนะสุดยอด
เราเข้าได้เลยใช่ไหมเราเข้าเลยไหม
ทำไม
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
อ๋ออันที่สี่
จะเป็น
ก็ยังอยู่ในโหมดเกมเก่าโอ้โหอะไรเนี่ย
มีตกใจบางอย่างด้วยนะโอเคซ้ายขวา
นี่นะตกใจนี่อันตรายแน่ๆเลย
ไม่รู้อะไร
ไม่น่าจะควรหรือว่ามันอาจจะเป็นแบบได้ลูกเพิ่มเปล่า
เร็วกว่าเดิมใช่ไหมเลยอ๋อได้ลูกเพิ่มได้ลูกเพิ่ม ลูกเดียวแล้วลูกเดียวแล้วลูกเดียวแล้ว
เดียวแล้วเรามีความหวัง
กอดลูกไว้กอดลูกไว้
หนีไว้หนีไว้
หนีบหนีบหนีบ
หนีบลูกไว้ ตาย
ตัวเราอยู่ไหนวะเนี่ยตัวเราอยู่ไหนวะเนี่ย
จบแล้ว
เอาไงเลยเนี่ย
ลีลี
โอเค
เล่นใหม่เลย
โอเค
พยายามอยากให้โดนแต่มันก็ไม่ได้มันก็แล้วแต่
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โดนผมว่า
เฮ้ยนี่ไงแค่เด้งตรงๆอ่ะเด้งตรงๆอ่ะมันจะเด้งขึ้นอย่างเดียว
ใช่
เด้งตรงๆเนี่ยเด้งตรงๆอ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปต่อแล้ว
ยังไงมัน
ไม่ตรงเลย
ถ้าไม่เฉียงก็เก็บไม่หมด
ใช่
เฉียงอาจจะไปตอนหลังจากเด้งตรงๆหมด
เอาแล้ว
speed แล้ว speed แล้ว
เอาแล้วลูกนรก
อะไรเหลือสี่ลูกสี่ลูกสี่ลูกสามลูก
เออ
สามลูกชิบหายแล้ว
สองอันท่านเอาไว้
สองอันได้อยู่สองอันได้อยู่เก็บสองอันไว้ให้ได้
เฮ้ย โคงไปโคงไปโคงไป
โอเคโอเค โอ้สวยครับ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ลูกชิง
สองลูกข้างบนไปแหละอยู่บนไปนั่นแหละนั่นแหละ เรียบร้อย
รีบเข้ารีบเข้า
เข้าก่อนที่มันจะหมดเร็วๆเข้าไป ไปเข้า
เดี๋ยวไป
โคตรนัวด่านเนี่ย
ตกสักที
เอ้
ย
ไล่คนขวา
อ๋อโอเคผมไปท่าน
ต้องหม่งกันยากมาก
เมื่อกี้โดนหมวกทีเด้งเลยผมเห็น
ไปทางขวา
โอ้ชิบหายแล้วมัน มันไปนู่นแล้วไม่ได้
โอ้